สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ วันนี้คำศรีมาเนาะตกปลากัน ที่คลองเจ๊กนะครับพี่น้องมาเช็คหมายเบิ่งเนาะ ว่าสิมีปลาบ่ บรรยากาศหมายครับวันนี้ น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง นี่เป็นหมายคลองเจ๊กเนาะลงเบ็ดไปแล้ว8คันนะพี่น้อง อากาศครึ้มๆเนาะพี่น้องอากาศครึ้มๆ เบิ่งหมายปลามันได้กินเบ็ดดีอยู่ครับแต่ว่าอากาศเนาะ อากาศครึ้มๆปลาอาจจะยังไม่อยากกินเหยื่อเนาะ เอาก็ลุ้นไปเรื่อยๆครับ เพียนหน่อย ว่าปล่อยอีกแล้ว <laughs> เบิ่งเสียดกุ้งปั่นเหยื่อครับ
นะโยเหยื่อดี
ตกที่ไหนได้ทุกที่ ใส่ตะกอนหน่อยๆเนาะ ระวังระวัง
10 ตัวพอแล้วไหม
เอาอยู่ บ่อยู่เนาะ ครับพี่น้องเขามื้อนี้เขามาเช็คหมายเนาะครับพี่น้องเนาะ น่าทุกท่านนะครับมื้อนี้หมายคลองเจ๊กนะครับ บางบัวทองเนาะเยี่ยมไปทางไทรน้อยนะครับ
เหยียบแทน
มือก็เงียบครับพี่น้อง
แน่นอน
มีตอดอยู่เล็กน้อยเนาะ
ส่งบายบ่
กินช่วงบ่ายก็ได้มั้ง ตามไปเรื่อยๆพี่น้อง เช้ากินบ่ายอาจจะกินครับ เขาก็เปลี่ยนเงียบไปหลายรอบแล้วครับพี่น้อง เป็นเหยื่อชุดใหญ่จริง ปลาที่เราได้มานี่พี่น้องเส้นกุ้งเนาะ เส้นกุ้งตกปลาคำสีมาสำรวจเบิ่งพี่น้องไม้มื้อนี้ มีตัว ได้หลายตัวเติบเนาะพี่น้องเนาะหมานอยู่มื้อนี้ ปลานิลใส่สวยเนาะ2-3ตัวเนาะนอกนั้นเป็นปลาตะเพียนพี่น้อง ตัวที่เขาได้ส่วนมากกินบัดเพอนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับพี่น้องมันโดนพ้นเนาะ ว่าได้กินแต่ละตัวพี่น้องเป็นชั่วโมงเนาะ บางที ดึงกับว่าบ่ติดเนาะพี่น้อง อากาศครึ้มๆเนาะอากาศครึ้มๆ ถ้าแดดจักหน่อยคิดว่าปลากินนะครับพี่น้อง เพราะว่าปลาขึ้นดีดี